สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม zhevass และก็ zhevass รีวิว วันนี้นะครับก็มีบิ๊กโคล่านะครับ เราจะมาทดสอบกันที่ อันนี้รสดั้งเดิมนะครับรสโคล่าอ่ะ
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
<laughs> หมดลมนะ อืมก็โคล่านะครับ แต่ไม่หวานเท่าโค้ก ไม่ซ่าเท่าเป๊ปซี่ อืม บอกไม่ถูกอ้าววางไว้ก่อน เริ่มมาแปลกๆนะครับ อันนี้กลิ่นมะนาวโซดาอืม พอเถอะ อึ๊บ โอเค ไหนมะนาวโซดาจะเป็นยังไง อือหือ เปรี้ยว อืมอืมอืม อืมอืมเหมือน เหมือนมะนาวอยู่นะครับ ตรงที่มันมีติดขมนิดๆ ก็เหมือนน้ำมะนาวผสมโซดานะครับ ปกติ อร่อย อร่อย ใช้ได้ ใช้ได้ มาอันที่สามนะครับ เริ่ม เริ่มแปลกขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ อันนี้ กลิ่นมะพร้าว <laughs> น้ำอัดลมน้ำโซดากลิ่นมะพร้าวมา อือหือ อือหือ ท่านผู้ชมนึกสภาพนะครับ เอาน้ำมะพร้าวไปผสมโซดา รสชาติก็จะเป็นแบบนี้แหละ อืม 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 หอมติดปาก ยังแปลกไม่พอนะครับ ลองมาอันสุดท้าย กลิ่นโคล่า ผสมช็อกโกแลต <laughs> My God จะเป็นยังไงเนี่ย ยงยีเคยกินยังอันนี้ยัง อื้อหือ เป็น combination ที่มันจะเข้ากันหรือไม่ ก็ต้องลองดูมา โอ้โห กินช็อกโกแลต อืม เหมือนในมะพร้าวเลยนะครับ คือเป็นโคล่าเป็นโค้กก่อน เสร็จปุ๊บก็มีกลิ่นช็อกโกแลต มีกลิ่นอะไรตามมา โอ้โห my god เข้ากันไหมเนี่ย เหมือนเอาช็อกโกแลตโชกี้โชกี้เทใส่โค้ก เทใส่เป๊ปซี่นะครับ รสชาติอย่างนั้นเลยแหละ โอ้โห อืม ไม่ก็ มา คราวนี้เรามาโหวตนะครับว่าไหนมันจะได้ที่หนึ่ง ยงยีว่าอันไหน ไม่รู้ใช่ไหม
มะนาว
มะนาวเหรอ แน่นอนนะครับไอ้นี่ได้ที่หนึ่งอยู่แล้วเพราะผมชอบมันเปรี้ยวๆซ่าๆสดชื่นดี อืม ที่สองก็คงจะเป็นไอ้นี่นะครับ ส่วนไอ้นี่ ได้ที่โหลทั้งคู่เลยแล้วกัน อืม โอเคนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่กับzhevassรีวิว part หน้า bye สวัสดีครับเย้